ไปดูความสดชื่นที่แม่น้ำยม
อ่า
นะแม่น้ำยมที่นครสวรรค์
ค่ะ
ตอนนี้คือนอกจากคนจะสดชื่นแล้วปลายังกระดีกระดาเขาเรียกว่าปลากระดีได้น้ำจริงๆนะคะ
ค่ะ
โอ้ยอาชีพจับปลาตอนนี้คึกคักนะคะที่นครสวรรค์บอกอย่างนี้ค่ะพอฝนตกลงมาเนี่ยนะคะก็ทำให้พื้นที่ภาคเหนือเนี่ยชาวบ้านนะคะต่างก็เอานำแหนำอ้วนมาจับปลาแล้วได้ปลาเยอะจริงๆนะคะก็ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะบริเวณคลองบางระแหนะคะตำบล
ค่ะ
บางเคียนอำเภอชุมแสงก็เป็นสาขาที่ได้รับน้ำมาจากแม่น้ำยมนะคะก็พบว่าน้ำภายในคลองมีสีขุ่นแดงนะคะเพราะว่าเป็นสีน้ำไหลหลาก <laughs> แล้วก็มีชาวบ้านต่างพากันนำอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือหาปลาออกมาจับปลาที่ว่ายน้ำกันอย่างคึกคักค่ะชาวบ้านรายหนึ่งบอกนะคะว่าเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกติดต่อกันหลายวันก็เลยทำให้น้ำในลำน้ำคลองเนี่ยมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นแล้วปลาเนี่ยก็เกิดอาการตื่นน้ำใหม่ก็เลยออกมาว่ายน้ำกันมากมายอย่างนี้พอชาวบ้านเห็นก็เอาละหวานเลยนะคะเอาแหมาอุปกรณ์หาปลาจับกันอย่างเอ่อเรียกว่าสนุกสนานกันเลยวันหนึ่งๆชาวบ้านบอกแต่ละรายเนี่ยนะคะสามารถจับปลาชิ้นต่างๆรวมกันได้ไม่ต่ำกว่าสองร้อยกิโลกรัมอาจ้านะคะซึ่งปลาที่จับได้ส่วนหนึ่งก็เอาไปประกอบอาหารแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ไปทำเป็นปลาร้าขายแต่ว่าสามารถถ้าหากว่าจับปลาตัวใหญ่ได้เนี่ยนะคะก็จะนำไปขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนั่นแหละนะคะซึ่งก็ถือว่าช่วงนี้เนี่ยทำรายได้เสริมได้มากมายนอกจากการทำการเกษตรเป็นอย่างดีเลยหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยประสบกับภาวะภัยแล้งมายาวนานกว่าหกเดือนนะคะปีนี้นี่ท่าทางจะแล้งมากนะคะเพราะว่า
ค่ะ
หน้าฝนผ่านมาจนณบัดนาวเนี่ยนะคะก็ฝนยังไม่มากมายเท่าไหร่นะก็คงจะต้องมีการเตรียมรับมือกันหน่อยแล้วก็คุณผู้ชมที่เป็นชาวเมืองอย่างเราๆเนี่ยใช้น้ำกันประหยัดประหยัดนิดนึงนะอย่าคิดว่าเราเปิดก๊อกแล้วน้ำไหลตลอดนะคะชาวบ้านเราต้องไปผันน้ำมาจากที่อื่นเขานะใช้น้ำกันประหยัดประหยัดนะคุณน้อย
ค่ะ ค่ะ
อาบน้ำแค่วันละหนก็พอ
โอ้
เออคุณน้อยอ่ะ
จ้ะจ้ะ